กราบสบายดีพี่น้อง วันนี้ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวเฮืองสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เต็มไปด้วยเด็กน้อยอายุอาญาเรื่องสิ มาเฮ็ดแนวกินพี่น้องเอ้ยมาถ่ายเบาไก่กับอันอีแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดแนวกิน โอ้โดยโดยโดยบ่ขาดโลกไปยัง ยันแม่ให้พี่น้องเอ้ยเก็ดขาด สบายดีป่ะลุงหรือบ่ลูก
สบายสบายดีป่ะลุง
เด้อโอ้ยเก่งหลายหลานหน่อยข่อยไอ้ไอ้เออสมีคือบ่สบายซะลูก
เจ้า
ไอโอมไออองนะเก่งได้ไอโอมเก่งกว่าหมู่ไอโอมสบายดีตลอดไอโอมนะนะลูกเนาะ
แม่ห้องจิกมันขาดนะ
จิกแล้วลูก
แม่จิกค่ะ
ดีใจบ่แม่จิกอะ
เฮ้ยจิกขาดนะเห็นเหือนเห็นเหือน
เออไปไปเอาไปจิกอยู่ลุมเดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะเอาแก๊สใหญ่ๆมาให้
สบายดีพี่น้อง
ทำไมจึงติด
เนื้อสดินไห
เป็นหยังเป็นหยัง
เป็นบาทพี่น้องเอ้ยเห็นน้ำกินเมื่อวานนี่
เห็นเรากินเป็นบาทมาเดี๋ยวเราจะ
ใช่แล้วบ่เห็นจ้ะ เจ็บมือแม่เอ้ยไปเฮ็ดซอยอีแม่เลย
แม่ไปบอกฮาเลนนี่มันบาทเด้
เจ็บมือลงขี้มากแล้ว อัน ปิ้งส้มปิ้งส้มก็ปิ้งใส่งัวพี่น้อง แล้วก็ แล้วก็ขั่วพี่น้องเอ้ย ขั่วขั่วตับขั่วหัวใจปนกันเลย เฮ้ยคารุนเลย
รถบ่
คารุนแห้งๆเลยเด้อ
แห้งๆบ่
อย่า คารุนแรงๆ แรงแค่หน้าจอกัน เป็นตาแซ่บ
ป้าไอ้เมียงหลายเหรอ
ชิมเลยเอาอย่าลูกเคยบ่อิ่มเลย บ่ได้มาถ่ายตอนเพิ่นเฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ยเรื่องกันค่าอัน เวียกอยู่เทิงหน่อยหนึง ถ่ายแต่ตอนไปเดินตลาดเพิ่นนั่นแหละ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
เลือดแฟตน้ำนี่เป็นยังไง เออ
แซ่บๆเลยพี่น้องขั่วหัวใจแล้วก็ขั่วลิ้นมันแล้วก็ขั่วอีหยังแหละปนกัน ชิมมันเลย รสชาติเป็นไงพอดีพอเดยอยู่บ่
แซ่บ ถ้าไม่เถาเห็นนะแซ่บไปแล้ว
ฉันคอยเฮ็ดเด้
เจ้าเห็นไงแซ่บ
<laughs> ย่องอีบ่ อีแม่ใส่อันนี้แม่เฮ้ยเฮ้ยเจ้าทานใส่อีกเนาะเฮ้ย
บอกนะ
ฮะ
อ๋อ
มันมันบ่สุกดอกปิ้งใส่แล้วนี่เฮ้ย
พ่อมั้ง
ฮะอย่าพาให้แครอทมันอันโลให้มันสุกๆโลมันจึงแซ่บนี่นี่นี่เอาทานใส่อีกหน่อยนึงนี่ มันบ่สุกดอกอันนี้นะ บ่บ่ออกก็ได้อันนั้นนะ อีพ่อไปใช้สะ
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เด็กขนมเอเซ่อยู่ห้องป้าก็มีนะเป็นโชบอยู่เอามากินไปลูกไป
ขนมมันนี้
อ่ะ
อ่ะกินน้ำกันนี่
แจกขนมพี่น้องเลย เด็กขนมป้าอยู่ห้องไปโซบนะไปเอาแม่ขนมเอเซ่อยู่เทิงนะไปลูกไป
ขนมอย่าง
ตัวเจ้าอย่างเมื่อคืนนี่ฮะเด้ไปไปเอาไป
อ๋อตัวถิ่นนะ
บอกขนมเอเซ่ป้าเป็นโซบอยู่ เผาห้ากระตื่นพี่น้อง ไปเอาได้ไหมลูก ไปเอาขนมอยู่เทิง กินข้าวแล้วกันนะสะเนาะ แม่ใส่นี่ตื่นทานนี่มันชุกหรอก กินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย คอยซื้อข้าวเจ้าทงมาอีกสองสองโลเฮ้ยเอ้ย อยากจะบ่อยากมันยังมุน อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตื่มทานนี่ไม่เอ้ยมันบ่สุกดอกอันนี้นะ มึงแต่งข่าวก่อนแต่งข่าวเลยนะแม่เนาะ มาให้แต่งข่าวเลยให้เด็กน้อยกิน อ้าวอ้าวตายยังเลยเดี๋ยวนี้นะโอ้ย โดดมอง จะเป็นสะอาดโอ้ ซุ่ม เห็นยังมันเห็นยัง
อุ้มข่อยอุ้มหมูเพื่อน
เจ้าก็จะอีหยังซะเลยโอ้ย
อุ้มข่อย มันปล่อยกันเลย
โอ้บ่ขึ้นพัดปล่อยลงอีบ่วันนี้ แน่
เจ็บเข่า
เออไอโอมได้อุ้มขึ้นได้โอมคนเก่งนี่นะ โอ้ย
มันปอบไม่ได้
ลูกหมอน
เอากินมาจะเอา ขอน้ำอ้อง
หนักมวยปั้ม แม่สุกแล้วจะต้มแต่โดนแล้วนี่นะ ต้มให้ เอ้ยขอสิตักอันนี้กิน สุกเลยพี่น้องเอ้ย กลับสบายดีเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ย ที่ไปซื้อมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย ตักสู่เด็กน้อยแล้วก็อีพ่ออีแม่กิน ใจ ที่รักกันดารเนี่ย
โอ้ยผมก็เพิ่งปรึกสึกอยู่พี่น้องเลย
แม่ถ้ากันอันตื่นมาเลยก็ลงตลาดลงตลาดเลยก็ไปจัดเครื่องอยู่ห้างน้ำ ก็ซื้อน้ำกินมาเลย
เราลงแล้วนะ น้อง
แต่งลงได้แล้วเราขอไปแต่งเครื่องไว้ก่อน
อืม
มันเรียบร้อยหมดเนี่ย เป็นห่วงไว้พี่น้องเอ้ยบ่วงไว้บ่ได้ดอก ถ้าบ่วงไว้น่ะพัวก็สิหิว ก็เลยใส่มากินเพิ่ม ใส่แล้ว
เมื่อกี้เป็นหยัง หมออ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เป็นหยัง
เอ่อ อ้องอุ้มข่อยบ่ขึ้นแล้วถิ่มข่อยลงเปะลง
แล้วพากันลงมาสอง
อืม
ว่าอ๋อซุ้มมาหาไม่ได้
จะมีไอ้จอกมาให้แม่นะลูกไอ้จอกเอาถ้วยมาให้แม่นะ
จอกมันหัวอยู่นี่น่ะ บ่แม่
ถ้วยถ้วยจอกใส่มาไม่ลงผิด ใส่มาผิดไหมพี่น้องเอ้ย
สมีสบายดีป่ะลุงยังโล
แล้วพอสบายดี
เนาะ
เอานี่
ใส่กระเทียมหมูเผ็ด
แม่น่ะเขาห้าวตัวใด
เอาไม่เผาโซเวอร์เลยพี่น้อง
เอาไปถามซบเบอร์ เบอร์
เรามา
เขาสื่อเบอร์บอก
เบอร์แท้ๆนะ
เออออกมา
ไม่เผาโซเวอร์พี่น้อง กินบ่เฮ้ยกินได้อยู่กินได้อยู่
ไง
มันบ่ได้แข็งนะมันเป็นหัวใจเด้ อ่อนอ่อนกว่าสิ
อันนี้เป็นใสพี่น้องใส่ยังใส่หมูบ่
แม่ใส่หมูซื้อใส่หมูโลนึงแล้วก็ซื้ออันหัวใจโลนึงโลนึง
นี่ปลานี่แซ่บเลยปลาสมนี่ ฮะ
เอามากินด้วยกัน แล้วเลยพี่น้อง กินข้าวเผ็ดกับบ่เผ็ด เอามานั่งนะแม่เด็กน้อยนะบ่กินบ่ ข้าวเจ้าพี่น้องมีข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว เอาเลยพี่น้อง
นักมวยป้อม
กินข้าวอันนี้ปิ้งปิ้งใส่พี่น้องเอ้ยหยาบอยู่
นี่ไงไพ่นี่เขามักเบิ้ง
หยาบบ่จะกินมาแล้ว
อย่าเปิดแม่สิฮะ
ไก่สิมืดเลยพี่น้อง
เอาไปเลย
โอ้ยจนเอื่อมบ่นะ
บอ
แซ่บบ่เฮ้ย
ยาก
สามีแซ่บบ่ อืม
เนี่ยไปเลยไปเลย
กินได้ไหมลูก
อีนี่หัวใจ
สามีลงไปเผาห่านเด้อมื้อนี้เด้อ เด้อ
แม่อยู่ใช่ลูก
ตั้งใจขายเครื่องเด้อมื้อนี้เด้อ
ถามดูแม่อยู่ใช่สิ
ไปไป
แม่อยู่ตอนแขว
สิถอนอยู่บ่วะบ่ถอนออกย่าน
เปิดไปทอดแก้วบ่
ฮะ
คือย่านนะวะ
เร็วไปเอามาเกิน
อยู่ตอนแขวกระต่ายท้องเด็กเหรอ
ถอนในแบ่งบ่
อืม
ถอนแขวกระต่ายแบ่งสองเหรียญ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องป้าลุง มากินข้าวแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอากินข้าวนะแม่อองเจ้าผู้บ่กินลูก
แบ่งให้เนี่ย เบิ่งสิเบิ่ง
อืม อย่าเปิดได้แหละ
อย่าไปในแบ่ง มันเป็นตำรวจนะ
ซีมึงต้องห่อสมนะแซ่บอยู่บ่
ให้คอยถูก
ห่อสมพี่น้องน้องไผ่เอามา
แซ่บ
มันเป็น
บ้านอยู่ตันซุ้มคนเลยพี่น้อง
กัดสิบดิบแล้วเห็นแซ่บ
บอกซีหนัง
เจ็บกระเพาะเด้อเป็นตำรวจ
อืม ได้เลย
เบิ่งหยังลูกม้อยป้าม
หัวป้อม
น้ำมืดแล้วบ่โอ้แม่เอาขึ้นว่านนี่ได้อค่ะ มืดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหน่อยเอาขึ้นให้เด้อ
ของ
ข้าวเจ้าพี่น้องเหรอ
มันม่วนม่วน มีล็อกมีดูล็อกประทัด
ซีมึงต้องแซ่บอยู่บ่
โอ้
เอื่อมคักเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ โอ้ย บีให้ได้ครึ่งหนึ่งสิลองซีมเบิ่ง
ลงมากินข้าวไอโอ
ไม่หน่อย
ลองชิมมึงสิเอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหน่อยเดียวพอ เอา
อาโก
ลองชิม
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นเนาะมันผสมทำ มันบ่เป็นไปได้พี่น้องเอ้ย มันผสมได้หนึ่งพอดีแซ่บ
เขาอยากปล่อยซาลง
สมีก็มักแห้งเนาะสมีเนาะ
ลงมาเขาสิบ่ถึงเจ้า
มีคนมากินยังไง
สมีมากินหัวใจ เดี๋ยวเขาล้นติลูกกินแล้วนะนะมันก็แซ่บลูกเอ้ย
หัวใจ
มาไข่เล่า
เออเพิ่นมันมักมาไข่ลังเนาะ
นี่คอยมักลิ้นมัน
ผักไข่มันเป็นของแท้เนาะมันบ่เป็นแบบพวกของเทียมอ่ะนะ
ตอนเช้าซื้อน้ำนี่มากินแล้วแซ่บ
เฮาหลบบ่ได้มาลอยจักเถื่อได้ส่วนหลายซื้อแต่ตอนแรงเฮานะ
แซ่บ
แซ่บบ่ลูกไผเฮ็ดนะไผเฮ็ดนะ
เอาหน่อย
สะน้อยเฮ็ดแซ่บบ่อ่ะเฮ็ดอะไรแซ่บนะ เยี่ยมให้เบิ่งเนาะ อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย สามีคือเป็นเงาเงาเป็นอะไร ผู้สิได้ลงเผาห่านเลยเป็นเงาเงาวันนี้
ของแม่ว่าให้ไปหาอาหารเนาะ
ง้อยเลยได้ขนาดไปเผาห่าน สิตั้งอยู่บ่ห่านขายขนมน่ะ
ตั้งตั้งระบบไปเขาเป่าห่าง
อยากตั้งห้างก็ต้องไปเผาห่านให้แม่ แม่มีเงินแล้วแม่ก็ตั้งให้แบบนี้นะ แม่นบ่ หืม
ถึงไงลูก
ให้แบงค์ไปใช้แบงค์
อืม
มากินได้ไหมอะไรไปนอนเฉยแบบนี้ โอ้ เพิ่นเป็นแล้วนี่ มากินข้าวอะ มากินข้าวไว้ เกือบเมิดพี่น้องเอ้ยยังในเดียวมากินข้าว อีกแต่ โอ้เฮ้ยเอาน้ำขึ้นให้แน่เพิ่นจะกินน้ำ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี